สวัสดีครับ วันนี้จะพาพบกับ Yamaha Fazzio น้องใหม่สุดตัดของเรานะครับ ตามมาทางนี้เลยครับ ภาพยนตร์โฉมด้านข้างกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ และเพิ่มด้วยสติกเกอร์ทำให้ดูทันสมัยและดูมีดีไซน์ขึ้นนะครับผม ต่อมาจะเป็นใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะจะเป็น เบาะขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผม ดูกว้างและ ดูเป็นรถที่อเนกประสงค์มากนะครับผม ตัวไฟหน้านะครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นรูปทรงแคปซูลนะครับผมสว่างชัดทุกระยะครับ ทำให้ดูมีดีไซน์ที่สวยหรูนะครับผมหน้าปัดของเรานะครับก็เป็นรูปทรงแคปซูลเหมือนกัน ครบทุกฟังก์ชันนะครับบอกครบทุกฟังก์ชันเลยตัวนี้ก็คือจะบอกในด้านของความเร็วมีนาฬิกาในตัวเชื่อมต่อกับ Y Connect เวลามีใครโทรเข้ามาก็คือจะแจ้งเตือนตรงหน้าปัดนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น standard นะครับผมจะควบคุมด้วยระบบกุญแจนะครับสามารถเปิดปิดควบคุมการสตาร์ทหรือว่าเปิดเบาะเปิดใต้เบาะได้ที่เดียวนะครับผมอ่า แต่ว่าจะมีรุ่น Smart Key นะครับเป็นกุญแจระบบอัจฉริยะสามารถควบคุมการเปิดใต้เบาะหรือว่าจะเป็นการสตาร์ทเครื่องล็อกคอรถได้ในที่เดียวเลยอ่าต่อมาจะเป็นนี่เลยครับ ช่องชาร์จแบตนะครับผมสามารถเสียบชาร์จแบตได้นะครับผมอ่า ต่อมาเป็นไฟท้ายของเรานะครับผมก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ จะเป็นรูปทรงแคปซูลเหมือนกันนะครับผมนี่จะดูสไตล์แบบโฉบเฉี่ยวมีระดับนะครับผมและรถที่รีวิวนี้ก็จะมีทั้งสองรุ่นนะครับผมเป็นรุ่น Standard และรุ่น Smart Key นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของ Yamaha Fazzio ครับ